เราเจอหอยอยู่ในนี้นะ เราจะจกเอาหอยนะ มันเป็นน้ำไหลนะคะ FC โอ้โห เยอะเลยนะคะ FC โอ้ มีแต่ตัวใหญ่ๆเลยเนี่ย โอ้ นี่ กองจุนพูนอยู่นะคะ โอ้ยยาขาเนาะ หอย สวัสดีค่ะ วันนี้แม่ดาแฟมิลี่จะพา FC ไป เก็บหอยเหมือนเดิมนะคะ เพราะว่าฝนหยุดตกแล้วนะคะ เห็นน้ำไหล ไม่แน่นะ เราอาจจะได้เจอปลาก็ได้นะคะ FC โอ้ยดูดอกกุหลาบดอกนี้สิคะ สวยจังเลย ดอกกุหลาบสีชมพูอ่อนๆเนาะ เฮ้ย ฝนหยุดตกแล้วนะคะ FC ฝนหยุดตกแล้ว โอ้โห ดอกกุหลาบสีชมพูนี้ ออกดอกเยอะเลย นี่ กำลังตูมๆอยู่นะคะ ป้าออกดอกเยอะมากเลย อันนี้ดอกเล็กนะคะ นี่อันนี้ดอกเล็ก ป่ะ เราไปเก็บหอยกันนะคะ เอามา ทำเมนูมื้อเที่ยงนะคะนี่ เราจะไปเก็บหอยกัน โอ้โห กุหลาบ ว้า งามขนาดเลย อันนี้ไม่ใช่กุหลาบนะคะ เป็น ดอกพุทธรักษาเตี้ยนะคะอุ้ยดอกสวยมากเลย FC ดอกสวยสวยสีชมพู อันนี้ฝั่งนี้ก็แม่ดาปลูกนะนี่ ป๊าดหญ้าพี่น้องเอ้ย หญ้าหญ้าหญ้า หญ้าโพดหญ้าโพดป๊าดนี่ สิมาดึงออกเดี๋ยวดึงมันก็เด้อดึงได้อยู่บ่โอ้ยดึงได้อยู่พี่น้อง ดึงได้อยู่ดึงได้อยู่เดี๋ยวค่อยๆมาดึงออกเนาะ นี่ เดี๋ยวค่อยๆมาดึงออกจากกุหลาบนะคะ FC บังกุหลาบหมดเลย กุหลาบสีชมพูดอกนี้ก็สวยสวย กุหลาบดอกนี้กุหลาบเหลืองนะคะ โอ้ เดี๋ยวค่อยมาดึงออกนะคะอ๋อนี่ สีชมพูดอกนี้นะคะ อยู่ใต้หญ้านู้นละค่ะหญ้าบังหมดเลยเนาะนี่ งาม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  เดี๋ยวค่อยมาดึงหญ้าออก ดึงได้อยู่ ดึงได้อยู่นี่ มันดึงง่ายอยู่ เดี๋ยวค่อยมาดึงออกนะคะ ใส่รถเข็นเลยเนาะ ไปะเดี๋ยวเราไปเก็บหอยกันก่อน โอ้โห ดอกไม้ก็กำลังงามหญ้าก็งาม งามไปหมดซะทุกอย่าง เรามีคลองไส้ไก่น้ำไหลออกไปถึงถนนนู่นล่ะค่ะ ส่วนปลาต้องมาดูตอนกลางคืนเนาะ กลางวันมันก็ลงหมด แต่เราจะเก็บหอยเพิ่มเติมขึ้นไปทางนี้นะคะ แล้วเราก็จะเก็บขึ้นไปบนทุ่งนานู่นล่ะค่ะ ไปดูแปลงนาข้าวไปดู หอยดูปูดูปลาด้วยเนาะ ตามขึ้นไปนะคะ อึ๊บ โอ้ไม่มี เอ้ามีนกด้วย เจอแล้วหนึ่งตัว สองตัว กำลังเดินทาง เดี๋ยวค่อยเอ็ดเถอะ นี่นะคะ มีปลาหรือเปล่า โอ้ ดูดอกไม้ของเรานะคะ ฟื้นแล้วดาวกระจายเราจะได้มีพันธุ์มันไว้เนาะ โอ้โห เรามาเจอเห็ด FC นี่เห็ดขอนขาว ได้เห็ดไปแกงแล้ว เห็ดขอนขาวเห็ดขอนขาว โอ้ยฝนตกแล้วเห็ดออกเนาะ นี่ FC เห็ด อันนี้เห็ดขอนขาวนะคะ FC นี่ อึ๊บโอ้โห อึ๊บ เราไม่เจอเห็ดปวกบ่เนาะ หาอยู่หากินตามทุ่งตามท่านี่แหละ อุ้ยปลาข้อใหญ่เมื่อกี้นี่ ไปรั่วไม่ทัน โอ้ข้าว ฝนมาอีกแล้ว มาดูเห็ดปวกก็ไม่ขึ้นนะเห็ดปวกนะ มาดูหอยก่อนนะคะ FC เราก็จะหาหอยหาปู มาดูสิ เมื่อวานนี้เห็นเยอะอยู่นะหอยนะ โอ้เห็นอยู่นะ เห็นอยู่เห็นอยู่โอ้ นี่ หนึ่งตัว เยอะอยู่ ว้าดคุณพี่น้องคุณ โอ้โห หอยนะ ข้าว นี่ โอ้ยมีปลา มีปลาด้วย พัฒนาหลังบ้านเมื่อวานนี้เนาะก็ยังไม่เสร็จนะที นี่ยังเหลือ ตรงนี้มานี่ตรงนี้มานี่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  มาจอดนี่เนาะมาจอดนี่ฝั่งทางโน้นก็กำลังขึ้นใหม่นะคะ กำลังขึ้นใหม่ข้าวก็กำลังงามเนาะถ้าเราเอาออกนะคะข้าวมันก็จะ นี่ข้าวมันก็จะงามนะอีกทีถ้าเราเอาออกเนาะ อันนี้จะเป็นหลังบ้านนะคะ อันนี้จะเป็นหลังบ้าน ชิดนะคะต้นมะละกอก็ดกดกนะคะ อันนี้จะเป็นหลังบ้าน สีชมพู พริกก็กำลังสุกนะคะนู่น ไปเราไปกันต่อนะคะ เดี๋ยวค่อยมาทำนะคะเดี๋ยวค่อยมาทำความสะอาด เราไปหาปูหาปลากันต่อนะคะ น้ำไหลอยู่ ไหลพอดีพอดี นั่นไงเจอแล้วโตบักใหญ่ เออ เราจะมีปูไหมนี่ โอ้ย โอ้ ลงมาหาปูหาหอย แต่ไม่กล้าลงน้ำ กลัวปิง กลัวปิงไล่ ถอยดีกว่า ถอย ดีกว่า เรามองพื้นที่กว้างๆนะคะนี่ตรงนี้จะมีน้ำเล็กน้อยนะคะ ตรงนี้จะมีน้ำเล็กน้อย มาดูตรงถนนของเรานะคะ มาดูตรงถนนของเรามีหอยมีปลา มีกุ้งไหมเอ่ยนะคะ โอ้โห ถนนก็มีน้ำเล็กน้อยนะคะ ถนนทาง ถนนไปถึงปากซอยถนนนู่นล่ะค่ะ นี่ถนนเส้นนี้นะออกไปถึง ถนนดำเลยนะคะนี่ จะเป็นซอยถนนขึ้นมาเนาะ ฝั่งทางนี้ก็ หญ้ากำลังเริ่มขึ้นแล้วนะคะ เห็ดปวกไม่มีบ่เนาะ พา FC มาชมทุ่งนาข้าวงามๆลูกอะไรเนาะดำๆนั่นน่ะ ชมข้าวงามๆลมพัดวอยๆ โอ้โหลมพัดนะคะ โอ้ มีรอยปูกัดข้าว โอ้มีนกอะไรนั่นน่ะ นกไก่นา น้ำเยอะขนาดนี้คงหาไม่เจอนะ คงหาหอยไม่เจอนะน้ำเยอะขนาดนี้ โอ้ข้าวเขียวงามมากเลย FC เอ๋ย แปลงนี้นะ เจอปูตัวหนึ่งนะ เจอปูตัวหนึ่ง น่าจะเจอตัวใหญ่ๆเนาะ น่าจะเจอตัวใหญ่ๆไม่เจอปูเลยนะคะ เจอแต่หญ้า โอ้หอยเจอหนึ่งตัว ตัวใหญ่ๆ นี่เจออยู่นี่อีกหนึ่งตัว สองตัว สำหรับคลิปนี้นะคะก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ